ค่ะที่ร้านพบลับแลนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าร้านข้าวพันที่นี่นะคะ ใส่ไอเดียพร้อมกับความอร่อยลงไปด้วยค่ะ ไอเดียยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้จะได้มาเห็นความแปลกใหม่ของอีกหนึ่งรูปแบบของร้านข้าวพันนะคะ เพราะว่าเข้ามาในลับแลเนี่ยร้านข้าวพันมีเป็น 10 10 10 10 ร้านเลยนะคะ แต่ว่าร้านนี้จะแตกต่างจากที่ไหนนั้น เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ น้องเอ็มเชิญเลย ได้ข่าวว่าเมื่อกี้เพิ่งไปสอบมาใช่ไหม
ครับผม
กศนย่อมาจาก
ก็อดซิลล่า
กอซิลล่าน้อยเดี๋ยวจบจะเป็นกอซิลล่าใหญ่แล้วนะ
ไม่ใช่
<laughs> เอาละค่ะน้องเอ็มวันนี้มาอยู่ที่ร้านพบลับแลน้องเอ็มร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เพราะว่าเพิ่งเปิดใช่ไหม
ใช่ครับเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญครับเราขับรถผ่านที่นี่ทุกวันแล้วก็เห็นที่มันว่างรกๆเราก็อยากจะทำให้มันดูสะอาดสวยแล้วก็ ให้ คนที่มาเที่ยวลับแลได้กินข้าวผักไม่ต้องหายาก แถวประตูเมืองก็เจอเลย
แล้วทำไมต้องชื่อพบลับแล มายังไงชื่อนี้
ก็ พบลับแลนะครับเป็น ชื่อที่แบบ ฟังแล้ว คิดได้หลายอย่างคำว่าพบเจอพบลับแลพบ ก็คือต้องพบลับแล
แบบว่ามาลับแลก็เจอที่นี่เลยอย่างนี้ก็มาเจอกันมาพบลับแลที่นี่นะคะ
ครับ
เอาละค่ะสำหรับ เมนูข้าวพันของที่พบลับแลเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง อันนี้ต้องขายไอเดียแล้วนะ เพราะว่าเห็นบอกว่าแปลกจากที่อื่นด้วย
ใช่ครับ ก็ที่พบลับแลเราจะใช้จานที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยเพราะว่าข้าวผักมันจานใหญ่แล้วก็จะคนง่ายนะก็
เอาไว้คลุกง่ายๆอย่างนี้
ใช่ครับคลุกง่ายแล้วก็
มันแปลกเพราะมันไม่ได้ซื้อจากที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซื้อจากที่ไหนคะ
เราต้องขี่ม้าไป
ลำปาง
หลายร้อยกิโลแล้วก็ไปซื้อที่ลำปางมา
ไม่แปลกตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่มันมีดีกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเอาล่ะอยากมาดูเมนูนี้กันเลยดีกว่า อ่ะแนะนำหน่อยสำหรับเมนูแรกนี้
อ่า อันนี้จะเป็น ต้มยำไข่ม้วนไข่ดาวนะฮะ
ต้มยำไข่ม้วนไข่ดาวอ่ะน้องเอ็มพูดไปว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
ข้างในจะเป็นไข่ม้วนนะครับไข่ม้วนเหมือนอย่างนี้นะฮะแล้วแต่เราจะใช้ไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยว
นี่ ครับ
ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยว
แทนเส้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะมี ออกนิ่มๆวุ้นเส้นหนึบๆครับผม
ใช้แบบนี้เอามาใส่เป็นเส้นในก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ไม่ใช่แค่แบบว่ามีแต่ข้าวพันอย่างเดียวแต่ว่าน้องเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดมากเพราะว่าหนึ่งชามแบบมีทั้งหมูแดงมีทั้งตับมีทั้งเกี๊ยวมีทั้งแคบหมูนี้แล้วก็ยังมีนี่เลยไข่ดาวนะคะหนึ่งถ้วยนี้ค่ะกับเมนูฮอตที่ใช้ชื่อว่า
ข้าวผัดต้มยำไข่ม้วนครับ
อีกหนึ่งเมนูแบบต้มๆเหมือนกันอันนี้สำหรับคนไม่ทานเผ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
แนะนำเลยน้องเอ็ม
ก็เป็นเมนูข้าวผัดเอ้ย เป็นข้าวพันเหมือนกันครับแต่เราทำเป็นต้มจืดนะเพื่อ
นี่เป็นต้มจืด
ไม่ให้กินคนกินไม่กินเผ็ดมาก
ครับ
สามารถทานได้แล้วก็
เส้นล่ะ
เส้นเป็น ข้าวพันธรรมดานะฮะข้าวพันม้วนไม้ธรรมดาใช่ครับม้วนขาวที่คนลับแลเรารู้จัก
เหมือนข้าวพันม้วน นี่ค่ะก็ใส่มาเป็นเส้นในก๋วยเตี๋ยวต้มจืดนั่นเองนะคะมาดูเมนูต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าที่วางอยู่ตรงหน้านี้เนี่ย5เมนูเลยนะเราไปต่อกันเลยไม่เสียเวลาค่ะน้องเอ็มเมนูต่อไปค่ะ
ครับผม
นี่
เมนูต่อไปเป็นไฮไลท์ของร้านนะฮะเรา
ไฮไลท์เลยเหรอ
ใช่ครับที่จริงเราจะทำให้มันเป็นไฮไลท์แต่มันไม่ค่อยมีใครสั่งเลย
เราจะโปรโมทในวันนี้แหละค่ะจัดไปน้องเอ็ม
ใช่ครับมันจะดังวันนี้แหละฮะมันเป็นข้าวพันผักห่อไข่หมี่เหลืองไข่ดาวชื่อมันยาวมาก
ข้าวพันผัก ห่อไข่อันนี้ มีเหลือง ไข่ดาวนี่ค่ะ
คนมาสั่งก็จดกันสักพักนึงก็กว่าจะได้
<laughs> จริงๆนึกหน้าตาออกแต่จำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
เรา ใช่ฮะ
ค่ะนี่ค่ะเมนูนี้1จานก็จะประกอบไปด้วยอันนี้จะมีผักอยู่ด้านในใช่ไหม
ใช่ครับเป็นข้าวผักห่อไข่
ที่น้องเอ็มบอกว่าเราไม่เอาอันนี้ใส่ไปเพราะยังไง
เพราะเราห่อไม่ได้มันใหญ่ร้านเรามันให้เยอะแล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วมันดูไม่แปลกแล้วก็
มันเหมือนทั่วไปใช่ไหมมันธรรมดาเราก็เลยจัดเป็นคำๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะชิมเองหรือว่าจะคลุกรวมกันเนี่ยก็ไม่ว่ากันแต่ว่าหน้าตาจะออกมาสวยแบบนี้นะคะถึงบอกว่าข้าวพันที่นี่มีสไตล์นะคะแล้วก็ใส่ไอเดียลงไปใช่ไหม
ธรรมดาใช่ฮะ ตาย ครับผม
<laughs> คิดจะขำฉันทำไม <laughs> น้องเอ็มต่อไปเมนูต่อไปเลยเมนูนี้
ใช่ฮะเมนูนี้เป็น หมี่เหลือง หมี่เหลืองอบไข่ดาวนะฮะ
เจ้าของร้านจะนึกชื่อไม่ออกอีกแล้วนะคะมีเหลือง
อบไข่ดาว
อบไข่ดาวนะคะก็จะเป็นหมี่เหลืองอบแบบนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าอบก็จะแบบว่า
ใช่ครับ
กับผักคลุกๆรวมกันไปอย่างนี้ใช่ไหมที่อื่น
ครับแต่เรา ไม่ไปใส่คลุกกันครับมันเลอะเทอะแล้วก็แยกกันเผื่อใครไม่กินผัก
ก็เลยออกมาได้หน้าตาสวยงามแบบนี้นั่นเองนะคะกับเมนูที่ชื่อว่าอีกที
หมี่เหลืองอบไข่ดาวนะฮะ
มาลองกันได้ค่ะ มาดูอีก2เมนูสุดท้ายกันเลยค่ะก่อนที่เราจะลงมือทานกันอย่างจริงจังนะคะอีก2เมนูค่ะสุดฮอตที่จะต้องสั่งเหมือนกันนะคะ2เมนูนี้เลยค่ะน้องเอ็มแนะนำพี่หน่อยเร็ว
อันนี้เป็นไข่ม้วนวุ้นเส้นนะฮะวุ้นเส้นสดผสมกับแครอท เขาใส่คลุกกันไป
แบบว่านุ่มๆอันนี้นะคะแบบฟูมากอันนึงเท่าไหร่นะคะ
10 บาทเองครับ
อันนึง10 บาทเองอ่ะอันใหญ่มากด้วยนะคะนี่ก็คือ1อันที่ใส่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวต้มยำเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้าวพันรูปแบบใหม่ที่หลายๆคนชอบสั่งเหมือนกันกับที่ร้านพบลับแลนะคะแล้วเมนูนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นพันพริกครับพันพริกก็จะสั่งบ่อยเพราะเป็นเมนูแซ่บๆที่ไม่ต้องจิ้มทานได้เลย
ทานได้เลยอร่อยเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมเลยนะคะอีกหนึ่งเมนูนี้ที่แนะนำเช่นเดียวกันนะคะแล้วถ้าคนแบบเข้าร้านมาเยอะเราทำไงอะ แล้วเราทำทันเหรอเราเห็นมี2เตาใช่ไหม
ก็ ใช่ครับเตาเราก็มีน้อยแต่ข้าวพันพริกนะบอกก่อนนะครับว่าเราไม่รับเยอะเราจะทำเพื่อ
เพราะ
จะได้ไม่ต้องรอนานนะฮะคือคนสั่งข้าวพันอย่างเงี้ยครับมาเยอะร้านเราทำไม่ทันก็
เพราะว่ามันทำได้ทีละอันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำได้ช้า
น้องเอ็มเขาใส่ใจลูกค้าไงว่าแบบคนอื่นมาลองเหมือนกันอยากกินเหมือนกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทำนานๆจำนวนเยอะๆเราก็จะรับแค่อย่างมากแค่ 20 บาทถ้าคนเยอะนะคะแต่ถ้าคนน้อยเนี่ยทำให้ได้อยู่แล้วเต็มใจนะคะเพราะเขาไม่ได้หยิ่งนะคะอันนี้ก็เลยแบบว่าเป็นอีกหนึ่งความใส่ใจที่มีให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะเอาละค่ะพบลับแลอยู่ตรงไหนน้องเอ็มบอกหน่อยเผื่อคุณผู้ชมอยากมาทาน
20 บาท มาจากในเมืองนะครับ เราก็ขี่มาทางลับแลครับอยู่หน้าประตูเมืองลับแลเลยฮะ
ครับ อืม
ก่อนถึงสัก100 เมตร แล้วก็ร้านอยู่ขวามือนะครับจะมีป้ายเขียนว่าพบลับแล
ครับ อืมเป็นร้าน
ตัว ร้านนั่งติดกับทุ่งนาครับวิวดีสวยด้วย
เล็กๆน่ารักตรงนี้นะคะแวะได้นะคะแล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ฮะ เปิด 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะฮะ